สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดือนสุดท้ายของปีกันแล้ว ดาวพฤหัสบดีย้ายแล้ววันที่ ห้า ธันวาคม ดาวเสาร์กำลังจะย้ายตามมา จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆขึ้นบ้าง ชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นคนที่เข้ามารับชมแล้วขอความกรุณากดติดตามกด subscribe และกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนสามารถฟังได้ฟังเป็นคำแนะนำประกอบการตัดสินใจ สิ่งใดจะเปลี่ยนแปลง สิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่ต้องเฝ้าระวัง ฟังเป็นคำแนะนำประกอบการตัดสินใจ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศี ใครที่ไม่ทราบวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่แน่นอนชัดเจนก็ ลองดูก็ได้ว่าช่วงระยะเวลาวันที่ที่เราเกิดอยู่ลัคนาอยู่ราศีเมถุนหรือเปล่า หรือจะดูกันประกอบไปเลยทั้งสองอย่างก็ได้ ลัคนาด้วยแล้วก็ราศีด้วยเพื่อความแม่นยำชัดเจนที่มากขึ้นก็ได้นะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้น สาม คำถามแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่วนความรักเน้นๆเฉพาะเจาะจง สาม คำถามก็แค่ เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าใครสนใจเปิดพื้นดวงก็โทรคุยครึ่งชั่วโมง สองร้อยห้าสิบเก้า บาท หนึ่ง ชั่วโมง สามร้อยห้าสิบ บาท ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ถามได้จนกว่าจะหมดเวลา ถามได้จนกว่าจะพอใจ ส้มมะพยากรณ์ชื่อนี้ใน Facebook นะคะ สำหรับเดือน ธันวาคม ชาวราศีเมถุนได้ไพ่ The Strength The Sun สองถ้วย The King of Cup แล้วก็มีสี่ถ้วยเข้ามา หกดาบเข้ามา แล้วก็ The Hermit นะคะ เดือนนี้หลายคนมีเกณฑ์จะโดดเด่นในเรื่องของการเดินทาง และมีเรื่องของคู่ครองความรัก มีคนจะได้เจอเนื้อคู่ มีเกณฑ์จะได้เจอโซเมต ก็เข้าเรื่องเลยละกัน สำหรับความรักขอพูดเป็นเรื่องแรก เพราะว่าสองถ้วยหมายถึงการที่เราเจอคู่ถูกใจ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเราหลายปีก็ได้ หรือเป็นในลักษณะที่ว่าคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มีลูกติด หรือบางคนบางกรณีอาจจะได้ต่างชาติต่างภาษา หรืออีกนัยยะหนึ่งไพ่เดอะซันอาจจะหมายถึงคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ ทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ว่าจะอายุมากกว่า ไม่ว่าจะอายุน้อยกว่าหรืออะไรใดๆ เขาคนนี้คือคู่แท้ของคุณ การได้พบ soulmate ในครั้งนี้มันหมายถึงว่า คนที่เคมีตรงกัน คุณพอใจเขา เขาพอใจคุณ มันเหมือนว่าต่างคนต่างพอใจซึ่งกันและกันแล้ว เกิดการสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาค่อยๆศึกษาดูใจแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่ในกรณีที่คนโสดหลายๆคนตอนนี้เหมือนอยากจะถือศีลอยากจะจำศีล ยังไม่พร้อมที่จะเจอใคร อยากจะให้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุธรรม หลายคนอาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวก่อนก็ได้ หรือบางคนใฝ่หาทางธรรม คนราศีเมถุนช่วงนี้หลายคนมีเกณฑ์จำศีลอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่อยากจะพบปะสังคม หรือบางคนอาจจะใช้เวลาช่วงนี้ อ่า ช่วงเดือนสุดท้ายของปี ไปรักษาศีลไปเจริญภาวนาไปนั่งสมาธิสงบจิตสงบใจอาจจะมีเกณฑ์แบบนั้นก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่สำหรับคนที่มีคู่หลายๆคนอาจจะมีการสร้างเงื่อนไขอะไรบางอย่างซึ่งกันและกัน หรือบางคนชอบแบบต้องเป็นแบบนั้นสิ ต้องทำแบบนี้สิ แล้วพอเขาไม่ได้ดั่งใจก็งอนกันอะไรกัน แต่โดยรวมแล้วเนี่ย The Strength มันเป็นไพ่ของการปองดอง อาจจะมีอะไรที่ขัดใจอยู่บ้าง ไม่ได้ดั่งใจอยู่บ้าง อาจจะมีความเบื่อบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะเบื่อคู่ตัวเอง บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่พอใจทำไมไม่ทำแบบนั้น ฉันต้องการแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เรื่องความรักเนี่ย บางครั้งมันก็กำหนดกะเกณฑ์อะไรไม่ได้ จงพอใจในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็จงยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ส่วนใครที่รอคอยการตั้งท้องตั้งครรภ์การมีลูกมีบุตร ในเดือนนี้มีเกณฑ์จะได้มีบุตรสำเร็จสมหวังดังใจนะ โดยรวมเรื่องความรักเป็นแค่ความเบื่อ เป็นแค่ความหงุดหงิดใจ แต่โดยรวมไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน โดยรวมเรื่องความรักสำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้ยังเป็นไปในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะคนโสดความสุขความสมหวังกำลังรออยู่ แต่ช้าๆได้พาเล่มงาม ไม่ต้องรีบร้อนให้ความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นไป ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วได้แฟนต่างชาติต่างภาษา อาจจะจะต้องใส่ใจกันสักนิดนึงในระยะนี้ เพราะว่ามันจะมีความห่างเหินอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้นด้วยระยะทางด้วย แล้วก็ได้ด้วยงานด้วยการที่ยุ่งแล้วอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ก็อย่าลืมใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของการงาน ใครรอคอยข่าวดีในเรื่องของงานมีเกณฑ์จะได้งานแต่งานที่คาดหวังเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ตรงใจเสียทีเดียว เพราะว่าไพ่สี่ถ้วยคนราศีเมถุนค่อนข้างที่จะช่างเลือกนิดนึง เหมือนเป็นคนหวังสูงคิดไว้สูงคาดหวังสูง แล้วเหมือนไอ้ choice หรือตัวเลือกที่เรามีอยู่เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ตรงใจ แต่ถ้าเราจำเป็นต้องเลือก ก็ขอให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่มันมีให้เราเลือกตรงนี้ละกัน ส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ การดูแลเด็กเนอร์เซอรี่หรืองานที่เกี่ยวกับการศึกษางานวิชาการต่างๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคสักนิดนึงแต่โดยรวมแล้วคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆโดยใช้ความฉลาดโดยใช้ปฏิภาณไหวพริบของคุณสามารถแก้ปัญหาได้ฤาษีคือสติแล้ว The Strength หมายถึงการควบคุมสถานการณ์ได้ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรนิ่งๆเงียบๆแล้วใช้สติแล้วมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีหรือบางคนบางกรณีมีเกณฑ์จะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณเป็นประโยชน์กับเขาเขาเป็นประโยชน์กับคุณเกิดการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันบางคนความขยันความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นอยากจะพุ่งทะยานเข้าหาความสำเร็จหมั่นพัฒนาหมั่นใฝ่หาความรู้อยู่เสมอคุณก็มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือบางคนอยู่ในระดับผู้บริหารอยู่ในระดับหัวหน้างานแต่ปริมาณงานจะเพิ่มภาระงานจะเพิ่มแล้วการที่เราอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นลูกน้องที่เคมีตรงกับคุณพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเพื่อนร่วมงานที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณก็มีแต่มันก็จะมีบางอย่างบางประการบางคนก็ อาจจะเป็นไปในลักษณะที่ เชื่องช้านิดนึงอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณเพราะว่าบางทีคนราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนใจร้อนทำอะไรปุบปับแล้วต้องได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระงับความหงุดหงิดตรงนี้ลงมานิดนึงแต่โดยรวมเนี่ยการงานก็เป็นไปในทางที่ดีสามารถที่จะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จขอแค่คุณไม่หยุดนิ่งขอแค่คุณไม่หยุดพัฒนากระตือรือร้นมุ่งมั่นขยันและพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอะไรที่มันเป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคขอให้พร้อมที่จะพุ่งชนมันด้วยสติแล้วพร้อมที่จะท้าทายความรู้ความสามารถตัวเองเมื่อมันมีโอกาสเข้ามาก็ขอให้คว้าไว้อาจจะไม่ได้ปุบปับฉับพลันแต่ในระยะเวลาที่นานขึ้นทุกคนจะเห็นความสามารถเห็นศักยภาพของคุณคุณจะเป็นที่ยอมรับแก่คนหมู่มากส่วนเจ้าของธุรกิจกิจการจะติดต่อต่างชาติติดต่อแดนไกลหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกวดวิชาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเด็กหรือการค้าขายโลจิสติกต่างๆธุรกิจขนส่งต่างๆค่อนข้างประสบความสำเร็จดี เดือนนี้เนี่ย เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะส่งผลดีกับชาวราศีเมถุนเพราะว่าราศีอ่า เมถุนเนี่ยราหูก็ออกแล้วเนาะดาวพฤหัสก็ย้ายเดี๋ยวดาวเสาร์ก็จะย้ายตามมาความสำเร็จความมั่นคงต่างๆรอคอยคุณอยู่เรื่องเงินก็ไม่ต้องพูดถึงถึงแม้ว่ามันจะมีรายจ่ายอยู่บ้างเกี่ยวกับบุตรเกี่ยวกับบริวารเกี่ยวกับลูกน้องแต่คุณสามารถบริหารจัดการการเงินได้ดีอาจจะมีโชคลาภกับเด็กหรืออาจจะมีโชคลาภจากคนที่อายุน้อยกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านที่คุณเคารพบูชาอยู่ คุณหมั่นดูแลปฏิบัติปรนนิบัติดูแลหิ้งพระดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมั่นสวดมนต์ไหว้พระการเงินจะได้คล่องตัวอย่าลืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาดีดังนั้นการเงินสำหรับคนราศีเมถุนค่อนข้างที่จะดีมีเงินใช้จ่ายคล่องมือแต่มันก็จะมีบ้างงานที่เป็นภาษีสังคมการใส่ซองต่างๆช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายแต่เป็นรายจ่ายที่เป็นไปเพื่อการเข้าสังคมนะคะส่วนคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ การค้าการขาย การคาดหวังของคุณเนี่ยคุณอาจจะตั้งเป้าหมายตั้งยอดขายไว้สูงมากเกินไปอาจจะไม่ได้ดั่งใจนิดนึงในระยะนี้จริงๆมันได้เยอะไหมมันได้เยอะแต่แค่ว่ามันไม่ทะลุเป้าคุณก็เลยหงุดหงิดอารมณ์เสียแต่โดยรวมค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีโดยรวมการเงินการงานความรักทุกอย่างค่อนข้างจะราบรื่นเสริมดวงด้วยการภาวนารักษาศีลหรือใครจะเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมหรือจะไปปฏิบัติธรรมรักษาศีลหน่อยก็ได้หรืออีกอันนึงเนี่ยนอกจากการรักษาศีลหรือการให้แสงสว่างทางปัญญาก็จะมีในเรื่องของการนั่งสมาธินั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านก็ได้หรือบางคนมีโอกาสถวายเทียนถวายหลอดไฟหรือเติมน้ำมันตะเกียงหรือบำรุงค่าน้ำค่าไฟสักหน่อยส่วนสายเทพสายมูทั้งหลายใครที่บูชากุมารทองไว้หรือมีกุมารหรือมีเทพที่เกี่ยวกับองค์เด็กทั้งหลาย อุทิศส่วนกุศลไปให้เขาหน่อย เขาจะช่วยอะไรที่ติดขัดอยู่จะสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะส่วนสายมูสายแขกก็แนะนำองค์พระแม่อุมาเทวีพระแม่อุมาเทวีทรงเสือทรงสิงโตอะไรที่เป็นอุปสรรคขวากหนามจะช่วยให้คุณสามารถเอาชนะอุปสรรคตรงนี้ไปได้โดยรวมความสุขความสำเร็จคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ดีสติปัญญาดีปฏิภาณไหวพริบดีโดยรวมทุกอย่างดีแต่อย่างหนึ่งที่ไม่ดีก็คือความคาดหวังที่สูงเกินไปการชั่งเลือกมากเกินไปมันจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจและหงุดหงิดแก้ตรงนี้แล้วยินดีในสิ่งที่คุณได้รับแล้วทุกๆอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีข่าวดีรอคอยคุณอยู่การพบคู่การเดินทางไกลการค้าสำเร็จสมหวังการเรียนหรือการสอบเข้ามหาลัยก็สำเร็จสมหวังดังใจเช่นกันสติปัญญาก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีใช้ช่วงเวลาโอกาสนี้กระตือรือร้นมุ่งมั่นและพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จจบคลิปนี้แล้วขอให้ชาวราศีเมถุนมีแต่ความสมหวังอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดแชร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ